Street Meet อีกแล้วครับซูบารุ สวยจัดเดินไปดูดีกว่า เฮ้ย พี่เลี้ยวอะไรงั้นอ่ะตกใจไปหมดเลย น่าจะทันไฟแดงอยู่ เดี๋ยวเรารีบเดินนะ เสียงโคตรเดือดเลยอ่ะ โอ้จอดซะด้วย หล่อสาด เสียงอย่างเดือด อืม แน่ใจได้ยินเสียงป่ะนะ Street Meet อีกคันครับอันนี้ เจอซิลเวีย เอส สิบห้า โหคันนี้รถ drift ซะด้วย แต่งเป็นสีชมพูแล้วก็ camber drift ชัวร์ๆคือแบบเท่มากคือถ้าสมมติเราดูฝั่งเนี้ย แม่งเป็น Rocket Bunny ปะเนี่ย ก็แต่ล้อสวยมากเลย เป็นอีกคันหนึ่งที่สวยมากครับจะจอดอยู่แถวๆหน้าร้านนี้เป็นประจำ Street Meet อีกแล้ว นี้เจอกับ เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ เป็นล้อเดิมโรงงาน กระทะผ่า โอ้โห คนญี่ปุ่นมันแต่งโอ้โหตี sub box งี้เลยเหรอ โอ้โหไปทะเบียนงอซะด้วย สแตนเนชั่นว่ะ เนี่ยจะไปเจอในงานสแตนเนชั่นโหติดสติกเกอร์ซะด้วย จอดอยู่ในตึกคิดว่าไม่มาดองกี้ก็มาคาสิโนนั่นแหละเออเท่นี่เนี่ย เปิดตาเดียวด้วย Street Meet อีกคันครับ Dodge เอส อาร์ ที โหแบรนด์นี้เราไม่ค่อยเห็นในประเทศไทยเลยเนาะ เท่โคตรๆเลย ดูเหลี่ยมรถมันแบบว่า มีความมนเป็น American Muscle นะครับ อันนี้เป็น เอส อาร์ ที แปด Charger บอยหนึ่ง ดูท่าน่าจะแรง เปลี่ยนล้อมาด้วย โอ้โห เท่เหมือนกันนะ ใส่ยางใส่อะไรเนี่ยจะได้คำนวณแรงมาได้ถูก ยอม เออ ยางขอบยี่สิบ เป็นสองหกห้าสี่ห้า ยี่สิบ ขับซ้ายซะด้วย อ๋อ นี่ฝากระโปรง หน้ามันแอบเหมือนมัสแตงเหมือนกันนะ ใช่ปะ เป็นมัสแตงบวกอีโวอ่ะ ด้วยความรู้สึกเราอะ คือไฟมันอีโวเว้ย แต่ว่ากระจังหน้ามันดูแบบ มัสแตงแล้วก็มีสกู๊ปยื่นออกมา อันนี้เป็นชุดเดิมของเขาเลยนะ เห็นไหม แต่ที่สีฝากระโปรงเป็นอย่างนี้เพราะว่ามันเป็น เป็นไฟปะอ๋อไม่ใช่มันคนละสีเว้ยฝากระโปรงแต่งไง ฝากระโปรงแต่งด้วยหรือเปล่าไม่ชัวร์เหมือนกันแต่ไฟเท่เหมือนกันเนาะเออคันนี้ Street Meet อีกคันนึงครับ
บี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 
ตอนนี้นะครับเราก็เดินกำลังจะกลับที่พักแต่ว่าเราเจอ คันหนึ่งซึ่ง ไม่ใช่รถธรรมดาถ้าพูดตามความจริง
ก็คือ
รถที่มีสี่ล้อครับ นี่โคตรเท่เลย แล้วคนขับนั่งอยู่ในรถด้วยดูการ custom ของเขาดิ โหนี่ ล้อน่าจะล้อมูล มันเป็นคิ้วปะ
อ่าน่าจะเป็นแบบเอ้ยโตโยต้าบีบี
โตโยต้าบีบีนะขอเข้าไปดู ขอดูข้างหลังหน่อย พอดีพี่คนขับเขานอนอยู่ในรถ เชี่ยโคตรเท่เลยอะ เราไม่รู้เลยว่ารุ่นอะไร แต่คันนี้ custom แบบ Moon Eye แล้วก็เหมือนอารมณ์แบบลอกสีแล้วก็ เขียนเอา ดูดิเท่ชิบหาย อื้อหือพวงมาลัยพวงมาลัยมูนนะครับ โคตรเท่หัวเกียร์ก็หัวเกียร์มูน น้อยมากๆที่เราจะเห็น รถที่ custom แบบนี้ ในญี่ปุ่น เท่ว่ะโคตรเท่เลยมีไฟหน้าด้วยสุดจ๊าบ เชี่ยแท็กซี่เขาเท่จัด ไฟฟ้าด้วย ตอนนี้เราอยู่ที่นาราเราเจอคันนี้ โอ้โหพี่ขึ้นไงวะเนี่ยรถตู้ขนาดเนี้ย มันจะยื่นออกมาไหม สูงมาก ยกสักสามน่าจะต้องมี สี่ห้าเลยอะสี่
ดูซุ้มเนี่ย ซุ้มแบบสเปซเหลือเยอะ
เออยัดเข้าไปได้สองมือผู้โชคสองตัวด้วย อันนี้คือดีลิก้า สามมือ ดูข้างล่างหน่อยสิโอ้โหโชคคู่ด้วย แล้วสปริงอ๋อยกสปริงเอาเป็นเพลาขับด้านท้าย ว่าทำไมคนใช้เยอะ เป็นรถตู้แบบเพลานี่
โหท่ออย่างใหญ่
ข้างในก็ feel รถตู้เมืองไทยเลย
คุณดูกันศาสตร์
การสาด
ใหญ่มากมือเอื้อมไม่ถึง
อืม อันนี้เป็น Street Meet อีกคันหนึ่งครับของญี่ปุ่น
เท่ว่ะ
เท่ชิบหาย
เห็นนะล้อล้อ
Street Meet อันนี้ครับเราเจอกับอิมเพลล่า
โคตรเท่
โคตรเท่ โหหน้าแม่งแบบ
เงามากอ่ะ
แล้วสวยมาก หือ ตื้อเดือดเฮียคันนี้ก็เดือดว่ะ พี่อุดเนี่ย ดูค่าจอดเหงาเท่าไหร่ พวกกดไปหกแสนเยน อีสัส หกแสนเยนนี่ แสนเยนก็สามหมื่นสามหกสิบเป็นแสนแปด มาดูสภาพรถจอดทิ้งดีกว่า จอดจนยางระเบิดอ่ะ เนี่ย แม่งต้อง คือยางแม่งปีสิบเอ็ดไม่ได้จอดมาหลายปีว่ะ เจ้าของแม่ง อยู่รอดปลอดภัยไปะเนี่ย ว่าน่าจะสิ้นชีวีไปแล้วมั้ง ติดโควิดอะไรเงี้ยเหรอ เฮียมีของอยู่ในรถอยู่เลย ดูดิ แล้วสภาพจอดในที่จอดอย่างนี้แม่งจะเท่าไหร่วะ แบตหมดไปแล้วมั้ง ภาพ จอดจนแลกเกอร์ลอกอ่ะ เมื่อกี้ไปกดดูเขาไม่ให้ดูด้วย น่าจะแบบ เกินหลักล้านไปแล้ว เดือดมาก